Uh, most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SWAGz Channel นะครับ อยู่กับผมคิด SWAGz นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาสอน trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับ Destroyer นะครับหน้าใหม่นะครับผม ซึ่งเป็น trick นะครับที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ สามารถใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ใช้ได้ยันลูกบวชกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนนะครับ การ Cancel Animation นะครับสำหรับ Destroyer นั่นเองนะครับ โอเคฮะ สิ่งที่เราควรมีนะครับ คือเมาส์นะครับ มันก็มันก็ต้องมีทุกเกมป่าวะนะครับผม เราต้องมีเมาส์นะฮะที่ดีเลยนะครับผมนะฮะอาจจะทำให้เมาส์นะครับพังกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับการ Cancel Animation ครับ ง่ายๆครับ แค่เพียงมีคลิกซ้ายและคลิกขวานะครับ ท่านก็สามารถ Cancel Animation ได้แล้วนะครับผม มาเราจะมาดูกันนะครับว่าการ Cancel Animation จะเป็นยังไงนะครับผม จากปกตินะครับ เวลาเราฟันเนี่ยจะมีออร่านะครับ รอบๆขวานเห็นไหมครับ สีขาวๆ เห็นไหมมันจะทำให้ช้านะครับ เวลาเราตีฮะในเวลาลงดันอย่างนี้นะครับ มันจะช้านะครับ <coughs> แต่ว่า Destroyer ของเรานะครับมี Cancel Animation นะครับ รอดูเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูดูนะครับ ปรับดูคุณดูไงไวไหมไวไหมไงอ่าเห็นไหมครับผมฮะแต่ข้อเสียคือนะครับ เอส พี เราจะใช้เยอะไปหน่อยนะครับสำหรับการ Cancel Animation นะครับแต่ก็ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับผมนะฮะเรามีตัวช่วยนะครับคือ skill หนึ่งและ skill สองนั่นเองครับผมนะดูครับอ่าไปครับอ้าว stamina หมดอ้าวทำยังไง skill สองใส่ครับอ้าวหมดทำไงกด skill หนึ่งใส่เอาทำยังไงหมดกด F ตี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 จับทุ่มไปแล้วมา cancel ต่ออ่าแค่นี้ครับง่ายดายเห็นไหมฮะไม่ใช่ปัญหาครับผมนะแต่ว่าสำหรับถ้าจับบีบคอนะก็แนะนำให้ไปใช้กับบอสนะครับเวลาเราไปลงดันนะครับหรือว่าทำอะไรที่มาสำคัญนะครับเอาไว้ใช้กับเพื่อนฝูงนะครับก็เก็บไว้ดีกว่าเนาะแต่ถ้ามันจวนตัวจริงๆก็งัดออกมาใช้เลยละกันนะครับผมนะโอเคครับสำหรับ trick วันนี้ก็แค่นี้ละกันเนาะนะครับสำหรับ trick พี วี พี นะครับสามารถติดตามได้ใน Live YouTube นะครับผมนะฮะก็ถ้าใครอยากจะดูจริงๆหรือศึกษาจริงๆก็เข้าไปคุยกันในนั้นได้นะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จบแค่นี้ละกันนะฮะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ